สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆ บรรดาชาวนักสะสมแบงค์และเหรียญกระสาบ ทั้งหญิงและชายทุกๆท่านเลยนะฮะ วันนี้ขอต้อนรับเพื่อนๆ บรรดาชาวนักสะสม ทั้งหญิงและชาย ทุกๆท่านเลยนะฮะเข้าสู่ช่องของ เมษาเหรียญเก่าหายาก ช่องนี้เป็นช่องนำเสนอฮะเพื่อนๆท่านผู้ชม เป็นช่องนำเสนอเกี่ยวกับ ข้อมูลจำนวนการผลิตและราคาซื้อขายของแบงค์และเหรียญกระสาบ ไม่ว่าจะเป็นแบงค์เหรียญ ยุคก่อนๆยุคเก่ายุคโบราณ หรือแม้จะเป็น แบงค์เหรียญ ที่เราใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะที่อยู่ในระบบ หมุนเวียนที่ผลิตน้อยหายาก ล้วนแล้วแต่มีราคาการซื้อขาย และมีอนาคตในวันข้างหน้านะท่านผู้ชมนะ เพื่อนๆท่านผู้ชมที่ชอบสะสมแบงค์และเหรียญฮะ วันนี้ เมษา จะพาเพื่อนๆมาชมเหรียญกระสาบชนิดราคา 5 บาทนะฮะ ที่จริงแล้ว ชนิดราคา 5 บาทของรัชกาลที่ 9 นะมีหลายรุ่นหลายพศฮะ แต่วันนี้ เมษาจะพาเพื่อนๆมาชมเหรียญ5 บาท เรือหงส์นะฮะว่าเขามีกันกี่พศกันแน่ วันนี้เรามาชมฮะท่านผู้ชม นี่คือเหรียญ5 บาทเรือหงส์ ปีพศ 2530 เราจะไปกันเร็วเลยนะท่านผู้ชม เพื่อท่านผู้ชมจะได้ไม่เบื่อในการรับชมนะฮะ นี่คือเหรียญ5 บาท เรือหงส์ปีพศ 2530 เป็นปีแรกพศแรกนะฮะที่ผลิตออกมาให้ประชาชนได้ใช้จ่ายหมุนเวียนในยุคนั้นนะฮะครับ ด้วยยอดจำนวนการผลิตนะท่านผู้ชม เขามียอดจำนวนการผลิต 41,514,000 เหรียญ ท่านผู้ชมฟังนะฮะ 41,514,000 เหรียญ ท่านผู้ชมครับด้วยยอดจำนวนการผลิตที่ค่อนข้างมาก เหรียญนี้พศนี้ เราจะเห็นว่า ยังไม่มีนักสะสมท่านใดฮะ ที่จะเพ่งเล็งใน เหรียญ5 บาทเรือหงส์ปีนี้พศนี้นะฮะ ท่านผู้ชมครับทางด้านจำนวนการผลิตเราทราบไปแล้ว ตอนนี้เรามาทราบราคาการซื้อขายนะฮะ ท่านผู้ชมครับ ราคาซื้อขายในปัจจุบันวันนี้นะฮะ เขายังอยู่ในหลัก10นะ8ถึง10 บาท ยังไม่ถึง100นะฮะ ฉะนั้นเหรียญนี้จึงอยู่ในหลัก10เดี๋ยวเรามาชมเหรียญที่2กันฮะ นี่คือเหรียญที่2นะฮะเป็นเหรียญ5 บาทเรือหงส์ปีพศ 2531 ท่านผู้ชมจะสังเกตดูว่า เหรียญทั้งสองพศนี้นั้น มีการผลิตที่ค่อนข้างจะชิดติดกันนะฮะ30 กับ 31ฮะ ใกล้ชิดติดกันครับ แต่ด้วยจำนวนการผลิตที่ไม่ติดกันนะท่านผู้ชม ปีพศ 2530 นั้น 41 ล้านกว่าเหรียญแต่ทำไมพศ 2531 เนี่ยมียอดจำนวนการผลิตเพียง ท่านผู้ชม 2,400,000 เหรียญนะฮะ ถือว่าจำนวนการผลิตนี้ห่างไกลกันนะฮะห่างไกลครับฉะนั้น ราคาการซื้อขายนะฮะ เหรียญนี้ย่อมจะมีราคาที่ค่อนข้างสูงกว่านะท่านผู้ชมครับ เหรียญนี้พศนี้นั้นถ้าไม่ผ่านใช้เนี่ย ราคาจะเริ่มน่าจะประมาณ 30 ถึง 50 บาทนะท่านผู้ชมอันนี้ พูดถึงราคาผ่านใช้ก่อนฮะ แต่ถ้าไม่ผ่านใช้ ข้อมูลที่ได้มานะท่านผู้ชม น่าจะถึงประมาณหลักร้อยถึง150 บาท ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมท่านใดดูแล้วไม่เข้าใจดูไม่ทันนะฮะให้หลีกลับ ไปดูอีกรอบนะฮะ สำหรับคลิปของเหรียญ5บาทเรือหงส์นะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับ ทั้งสองพศนี้ถึงแม้ว่าราคาการซื้อขายเนี่ย จะน้อยนิดนะฮะแต่แนะนำท่านผู้ชมว่าถ้ามี ให้ท่านผู้ชมเนี่ยเก็บไว้ได้เลยนะฮะ อย่าเอาออกมาใช้นะฮะเพราะยังไงซะเหรียญทั้งสองพศนี้ อนาคต ราคาก็ต้องมากกว่านี้อยู่แล้วนะท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับทั้งสองพศที่ผ่านมานั้น เป็น สองพศที่อยู่ในหลักสิบ หลักร้อยนะฮะ เดี๋ยววันนี้จะให้เพื่อนๆท่านผู้ชม ที่ยังอาจจะไม่ทราบข้อมูล ทั้ง3พศนะฮะที่ผ่านมาเราทำ2พศแต่เรามาดูพศที่3นะฮะ ที่ว่ากันว่าหายากสุดๆนะท่านผู้ชม นี่คือเหรียญ5บาทเรือหงส์นะฮะ ที่หายากอยู่ในตำนานของเหรียญ5บาทเรือหงส์ของรัชกาลที่9นะท่านผู้ชม น่าจะติดอันดับหนึ่งนะฮะ น่าจะติดอันดับหนึ่งตามข้อมูลที่ทราบมานะฮะ นี่คือเหรียญ5บาทเรือหงส์ปีพศ2529ฮะ เหรียญนี้หายากสุดๆแล้ว เพื่อนๆท่านผู้ชมครับ ทางช่องของเมษาเหรียญเก่าหายากเนี่ยพยายามจะนำข้อมูลของเหรียญมาให้เพื่อนๆได้ชมได้รับรู้กันว่าเหรียญ5บาทเรือหงส์เนี่ยที่จริงแล้ว มีการผลิตออกมาถึง3 พ.ศ. นะฮะ 1 พ.ศ. 2530 จำนวนการผลิตเนี่ย 41,514,000 เหรียญ พ.ศ. 2531 2,400,000 เหรียญ ท่านผู้ชมครับ แต่เหรียญพ.ศ. 2529 เนี่ยเป็นเหรียญที่ น่าจะเป็นตัวอย่างนะท่านผู้ชม เป็นตัวอย่าง อันนี้เมษาเหรียญเก่าหายากเนี่ยพยายามนำข้อมูลบางข้อมูลมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะฮะ เหรียญนี้ น่าจะเป็นเหรียญตัวอย่าง เพราะว่า เหรียญนี้ ไม่เคยปรากฏโฉม ให้เพื่อนๆท่านผู้ชม ได้พบได้เจอก็ได้เห็นกันเลยนะฮะแม้กระทั่งนักสะสมระดับมืออาชีพร้านดังๆชื่อเสียงดังๆระดับประเทศไทยเนี่ยยังไม่นำเหรียญนี้ ออกมาเปิดโฉมให้เพื่อนๆท่านผู้ชมได้เห็นได้พบเจอกันเลย ท่านผู้ชมครับเหรียญนี้ ตามข้อมูลที่ได้มาน่าจะ ผลิตเป็นเหรียญตัวอย่าง ไม่มั่นใจว่าจะมีสักกี่เหรียญ เพราะไม่พบเจอกันเลยนะท่านผู้ชม ในการคาดเดาของ เมษานะคิดว่าเหรียญนี้น่าจะ เป็น ปั๊มออกมาเพียงพิมพ์ออกมาเพียงเหรียญเดียวนะท่านผู้ชม แต่เหรียญนี้นั้นจะอยู่กับใคร จะอยู่กับนักสะสมท่านใดไม่มีใคร ล่วงรู้ได้เลยนะฮะหรืออาจจะมากกว่า1เหรียญนะฮะ ท่านผู้ชมลองค้นดูตามบ้านนะฮะเผื่อเพื่อนๆท่านผู้ชมเนี่ย จะพบเจอเหรียญ5บาทเรือหงส์ปี 2529 นะฮะ สิ่งที่แน่นอนคือสิ่งที่ไม่แน่นอนสิ่งที่ไม่แน่นอนอาจจะ เป็นสิ่งที่แน่นอนอยู่กับ ท่านผู้ชมท่านใดท่านหนึ่งนะฮะ ทราบมาว่าเหรียญนี้นั้น มีการ พิมพ์ออกมาปั๊มออกมาเนี่ย มีข้อมูลมาจริงๆนะท่านผู้ชม แต่ เขาจะเป็นเหรียญตัวอย่าง อาจจะ พิมพ์ออกมาปั๊มออกมาเนี่ย น่าจะไม่มากนะท่านผู้ชมถ้าเกิดมากกว่า100เหรียญ ขึ้นไปนะท่านผู้ชมผมคิดว่าน่าจะ มีให้เห็นกันบ้างนะ คิดว่าน่าจะไม่มากเลยฮะเพราะว่าเหรียญนี้ไม่เคยปรากฏโฉมนะเหรียญนี้ ท่านผู้ชมมีราคาการซื้อขาย หลักแสนนะถึงหลายหลายแสนบาท ท่านผู้ชมครับ เพื่อนๆท่านผู้ชมลองค้นดูตามบ้านนะกับเหรียญที่ท่านผู้ชมเก็บไว้ สำหรับท่านผู้ชมที่ชอบสะสมแบงค์และเหรียญกษาปณ์นะลองค้นดูนะ หากว่าเหรียญนี้ตกอยู่ในมือท่านเนี่ย นั่นหมายความว่าท่านผู้ชม จะ มีเงินหลักแสนหลายหลายแสนบาทต่อเหรียญเลยนะท่านผู้ชมฉะนั้น ฝากเพื่อนๆท่านผู้ชมลองค้นดูนะท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมครับ คลิปนี้วิดีโอนี้ทำแล้วหากเพื่อนๆได้ความรู้ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเมษาเหรียญเก่าหายากอีกช่องหนึ่งนะฮะวันนี้เวลาหมดเวลาขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ